สวัสดีครับ เจอกับทนายชาติเหมือนเดิมนะครับ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากครับ ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราให้ความรู้กฎหมายไปทั้งหมด 16 ตอนด้วยกันนะครับ เชื่อว่าผู้ชมทางบ้านน่าจะได้ความรู้เต็มที่ แล้วก็ชาวนางแมวที่นั่งอยู่แถวนี้ก็น่าจะได้ความรู้ แต่ก็ไม่แน่ใจนักนะครับ เราเลยเลือกเอา 5 EP ที่มียอดวิวสูงสุดนะครับ มาทำเป็นข้อสอบให้ชาวนางแมวเขาลองเล่นกันดูนะครับว่าเขาจะคืนความรู้ครูชาติมาหมดแล้ว หรือว่ายังจำเรื่องนั้นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนกันเลยนะครับ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข1อ๋องอ๋องที่ซึ่งได้ในวงเล็บซึ่งได้กินโรงอาหารไป1โรง ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข2มิวมิวตัวเสียเมียทหาร ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข3กัตซ่าผู้บริหารที่มีความโดดเด่นไม่ใช่อะไรนะครับหน้ามันลอยมาก ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข4ไอซ์ผู้ที่ถ้าได้แอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอเหมาะก็จะเปลี่ยนจากสาวหวานฉ่ำเป็นผู้นำการล่าผู้ เรารู้ว่าทุกคนเนี่ยตั้งชื่อทีมมาแล้วทีมข่าวตั้งชื่อทีมว่าอะไรครับ
White
อะไร
พวกเราสองคนชื่อทีมว่า
ผู้เข้าแข่งขันตัวแถมปอมปอมเหมือนจะหวานนะครับแต่เป็นน้ำตาลรสเปรี้ยว วันนี้ก็เลยมาให้เป็นตัวแถมว่าทีมไหนอยากได้เขาไปก็ต้องเป่ายิงฉุบกันอ่ะพร้อมยัง
กี่เป้า
เป่ายิงฉุบ
เป้าเดียวสามเป้า
เป่ายิงฉุบเอามันเข้าทีมเหรอ
ไม่เป่า
ไม่เป่า ไม่เป่าอยู่กันสองคนได้ค่ะ
เอา
มันฉันก็ไม่เอา
เอาใช่ไหม
เอาได้
อ่ะใจเย็นใจเย็นอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
ชิงชิงชุบ
ชนะได้หรือไม่ได้
ได้
โอ้โห
เอามาก่อนเอามาก่อน
อ่ะขอต้อนรับน้องปอมสู่ทีมไว้อะไรครับ พร้อมแล้วนะครับไปเจอแบบทดสอบนางแมววุ่นวายกับทนายชาติพรข้อที่1ไปเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้อจำกัดของนายวงแชร์ยอดเงินในวงแชร์ทั้งหมดต้องไม่เกินเท่าไหร่ ใครกด
ฉันกด
ทีมไว้อะไร
ก็รู้แป๊บนึง
เราไปดู choice กันว่า choice มีอะไรบ้างนะครับข้อที่ 1 3,000 บาทข้อที่ 2 30,000 บาทและข้อสุดท้ายคือ 300,000 บาท
300,000 บาทครับผม
มั่นใจหรือเปล่า
100%
มั่นใจหรือเปล่า
100%
แล้ว
ไม่เรื่องไม่มั่นใจแล้วทำหลายๆรอบ
แล้วนอกจาก 300,000 เนี่ยรู้อะไรเกี่ยวกับไอ้เรื่องวงแชร์นี่อีกไหม
ก็คิดว่า เล่นได้ไม่เกิน3วง วงละ 300,000 บาท เงินโดยรวมไม่เกิน 300,000 บาทต่อประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
แล้วจำนวนคนสูงสุดคือเท่าไหร่
3 คนครับผม ต่ำสุด3 คนสูงสุด30 คน
เย่ถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับ
เดี๋ยว นู่นดูหน้าผู้บริหารหน้าเออเลยค่ะอะไรเห็นโจทย์
สำหรับข้อสอบที่เป็น choice แบบนี้นะครับก็ได้ไป1คะแนนสำหรับทีมไว้อะไร
มันกดก่อนเห็นโจทย์อะแม่
เราจะไปสู่ข้อ 2 แล้วนะใบ้เลยว่าข้อ 2 เนี่ยเป็นแบบอภิปราย เพราะนั้นอ่านโจทย์ให้ดีๆก่อนกดกิ่งนะ
รู้จักหรือเปล่าอภิปรายคืออะไรอ่ะ
นายกคนเขาเคยเป็นนายก
อันนั้นอภิปรายเวชชาชีวะอีดอกไม่ใช่
อภิสิทธิ์ พรบการเล่นแชร์คุ้มครองถึงแชร์ลูกโซ่หรือไม่จงอภิปรายเหตุผล พร้อมแล้วไปครับ
ไม่คุ้มครองค่ะคุณทนาย
ไม่คุ้มครองเพราะอะไรอ่ะ
แชร์ลูกโซ่ถ้ามันดีคุณทนายจะมาถามอันนี้หรอ
แล้วแชร์ลูกโซ่คืออะไรครับ
แชร์ลูกโซ่ก็คือเขาเห็นแบบ
ดีๆ
เธออธิบายสิ
ฉันไม่รู้เธอคนนี้เธอ
ตอนนี้เหลือ10 วินาทีนะครับ
ไม่คุ้มครองค่ะเพราะว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะถ้าคนเราเนี่ยเป็นคนที่ดีเราต้องเล่นแชร์ที่ถูกกฎหมายถ้าเราเล่นแชร์ลูกโซ่อ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้ว
มึงดูลูกทีมมึงก่อนก้มหน้าอายจนสุด
รู้เลยอ่ะว่ามึงไม่รู้
แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นการเอาเงินของคนกลุ่มหนึ่งมาหมุนเพื่อไปปันให้คนอีกกลุ่มหนึ่งคือแล้วมันก็จะเกิดการชักหน้าไม่ถึงหลังกันแล้วปลายทางพวกเจ้ามือของแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาก็จะเกลเป็นคดีความดังๆที่เราเห็นกันดังนั้นเนี่ยแชร์ลูกโซ่มันมีความผิดกฎหมาย
ตัดไม้ตัดไม้
เขาแบ่งให้แล้วค่ะแต่มัน
คนละครึ่งคนละครึ่ง
เรื่องตัวเองตอบไม่ถูกนะ
โอ้โหตัวสาม
พร้อมไปที่ข้อ 3 แล้วนะครับข้อนี้เป็นข้อสอบอภิปรายอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูคำถามกันครับ การเล่นไก่ชนมีความผิดทางกฎหมายคุ้มครองสัตว์หรือไม่จงอภิปรายเพราะ ทีมไว้อะไรกดก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยการเล่นไก่ชนเนี่ยไม่ถือว่าตกอยู่ในหล่มของกฎหมายคุ้มครองสัตว์เพราะว่าเป็นประเพณีแล้วเป็น อะไรก็ตามบรรทัดฐานที่สังคมเคยทำมาในอดีตตอนนี้ก็เลยจะไม่ตกอยู่ในกลุ่มนั้น
โอ้ยตอบได้ครบถ้วนทุกอย่างฉันให้5 คะแนนเลย ไปที่ข้อ 4 นะครับข้อ 4 เป็นแบบ choice ผู้ที่ทำการทารุณกรรมสัตว์จะได้รับโทษทางกฎหมายอย่างไรบ้าง เราอะกดช้า เราไปดู choice นะครับ อันที่ 1 คือจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ อันที่ 2 จำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ อันสุดท้ายคือจำคุกไม่เกิน 4 ปีปรับไม่เกิน 80,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ
ตอบข้อ A ครับจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
พี่ชัดก็เฉลยว่าถูกต้องนะครับได้ถึง1คะแนน ไปที่ข้อ 5 นะครับ อันนี้ต้องใช้ skill ในการคิดวิเคราะห์นิดนึงใน 3 รูปนี้คิดว่ารูปไหนต้องเสียภาษีป้ายแพงที่สุด น้องอ๋องได้ครับ ทีมโฮนะครับ เราให้เวลาอีก 5 วินาทีต้องตอบแล้วนะครับ 1 2 3 4 ตอบครับ
ข้อ C ค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่
แล้วเมื่อกี้มึงพูดกับกูบีแต่ว่ามึงตอบ
ตอบใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้แล้วครับ
แต่จริงๆอะอยากตอบข้อ B
แล้วทางนี้นะครับ
ถ้าเรียงลำดับเลยก็คือจ่ายแพงสุดน่าจะเป็นข้อ B
เพราะว่า
มีภาษาอังกฤษอยู่ด้านบน แล้วก็ภาษาไทยอยู่ด้านล่างแล้วต่อมาก็เป็นข้อ C เพราะมีภาษาไทยอยู่ด้านบนภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างและภาษาที่ป้ายที่จ่ายที่ถูกที่สุดน่าจะเป็นป้ายที่มีภาษาไทยล้วนก็คือข้อ A
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นว่าแม้ว่าโฮจะกดได้ก่อน แต่ว่าก็ไม่ได้คะแนนเลย ฝั่งนี้ก็คือได้ไปอีก1คะแนนนะครับ เพราะอันนี้เป็น choice ถูกไหมครับมาตา
เก่งมากก็มาเป็นทนาย
เราจะไปกันที่ข้อที่ 6 แล้วนะครับ เตรียมตัวให้ดีนะเป็นการอภิปรายนะครับ การด่าทอดังต่อไปนี้ข้อใดถือเป็นการหมิ่นประมาทจงอธิบายเหตุผลพี่จ้ามี choice ให้ 2 ข้อไปดู choice กันนะครับ
เธอใส่ชุดนี้แล้วอ้วนเหมือนควายเลยอ่ะ
เธอใส่ชุดนี้ก็โปดี สมกับที่ชอบเป็นเมียน้อยเสีย
กูไม่ได้ชอบมันเขาไม่เอากูเป็นเมียหลวง
แก่เปล่า
เราได้ฟัง choice 2 choice ไปแล้ว พร้อมแล้ว กดครับ
ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ
ดิฉันตอบ
ถ้าให้ตอบก่อนจะตอบว่าข้อ B
ใช่ คนเรามันเหมือนควายไม่ได้แต่ถ้าข้อ B อ่ะถ้าสมมติเราไปด่าว่าพี่การแบบเป็นเหมือนแบบเมียน้อยเสียนะ อันเนี้ยเขาเป็นผู้บริหารนางแมวป่าไงเขามีภาพลักษณ์ถ้าคนภายนอกเห็นว่า คนแบบนี้มีที่เป็นเมียน้อยเขาว่ามันจะแบบไม่มาติดต่องานกับนางแมวป่าเนี่ยเขาเสียหายไง
คือการหมิ่นประมาทมันคือแบบว่า ก็คือถ้าเกิดว่าด่าอะไรไปแล้วเราถ้าคนเราสามารถเป็นสิ่งนั้นได้แล้วก็แบบไปกระทบจิตใจไป
ขอเสียงปรบมือดังๆเลย
ขอ8 คะแนนบ้างได้ไหมคะ
ไปที่ข้อ 7 แล้วนะ พร้อมแล้วนะครับ ผู้ที่หมิ่นประมาทผู้อื่นลงในโซเชียลมีเดียจะได้รับโทษทางกฎหมายอย่างไร กดครับ
ฝั่งนู้นได้ค่ะ
ไว้อะไรได้ พร้อมตอบเลยไหมต้องดู choice ไหม
ขอดูค่ะ
เก่งมากไม่ใช่หรอ
ถ้าเขามี choice ให้เลือกเขา
ข้อไหนนะ choice แรกนะครับจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 ข้อที่ 2 คือปรับไม่เกิน 20,000 บาท และอันสุดท้ายคือจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท
ข้อ 4 ค่ะ
เป็นเอกฉันท์หรือเปล่า
เอกะค่ะ
ทำได้ดีมากคำตอบถูกต้องนะครับ ไปกันที่ข้อที่ 8 นะครับไปดูโจทย์กัน ตามข้อจำกัดของการจดชื่อแบรนด์สินค้า คนอื่นสามารถจดชื่อแบรนด์เดียวกับเราได้หรือเปล่า ในสินค้าจำพวกอื่นๆ ให้อธิบายทางฮกกดก่อน
มือมันกระตุก
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้หนูดูมาเทปพี่มี่เพราะว่าหนูจำได้ว่าพี่มี่บอกว่าเขาอะไปไล่จดชื่อแบบ
ยกตัวอย่างเช่นสินค้าแบรนด์ A เป็นเสื้อผ้า ยังสามารถมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ชื่อ A ได้ แต่ว่าไม่สามารถเป็นเสื้อผ้าแบบสินค้าจำพวกเดียวกัน
ให้คะแนนอันนี้สัก 7 คะแนนแล้ว
ได้เยอะจะนำแล้วแหละ
เราเฉลยให้อีกครั้งหนึ่งเนาะก็คือว่าจริงๆเวลาไปจดเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นจำพวกสินค้าถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราใช้ชื่อมิลินไปจดเรื่องเสื้อผ้าแล้ว สมมติมีคนจะใช้ชื่อมิลินแต่คนละดีไซน์นะแต่ชื่อเดียวกันเนี่ยไปจดเรื่องอาหารเสริมหรือร้านอาหารเนี่ยเขาทำได้ แต่ดีไซน์ซ้ำกันไม่ได้นะต้องคนละดีไซน์ใกล้จะหมดแล้วนะ ตอนนี้ข้อที่ 9 แล้วนะครับ ข้อนี้เป็น choice เหมือนเดิมนะ เตรียมตัวนะครับ
โอ้ช่วยได้คะแนนน้อยแต่ละอภิปรายเยอะพี่บ้าใช่
เดี๋ยวอาจจะเพิ่มให้ไปเลยครับ ลิขสิทธิ์เพลงสามารถคุ้มครองผู้สร้างสรรค์ได้ทั้งหมดกี่ปี
เอาไปดิ
ไว้อะไรได้ครับ
ก็คือลิขสิทธิ์เพลงนะครับแบ่งเป็น2แบบก็คือแบบที่แต่งเองทำนองเนื้อเพลงจะคุ้มครองทั้งหมด50ปีในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็เมื่อเราสิ้นชีวิตไปก็คุ้มครองอีก50ปี ส่วนถ้าเป็นค่ายจะคุ้มครองแค่50ปีหลังจากที่เราเริ่มแสดงออกมาแล้ว
ให้ทางโฮบ้างครับ
มิวคิดว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงคนแต่งไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องหรือทำนองเนี่ยแยกกันถ้าเป็น2คนใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลิขสิทธิ์จะคุ้มครองกับเขาจนกว่าเขาจะหมดลมหายใจไปเลยแล้วก็คุ้มครองต่อจากนั้นอีก50ปีแต่ถ้าเป็นอันนี้คือถ้าเป็น
บุคคล
ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตตอนเขาอยู่กับเพลงนั้นมาแบบเกิน50 80 70แล้วเขาก็ยังอยู่ไปแล้วก็ต่ออีก50ปี
อันแรกบอกว่าคุ้มครองตลอดอายุแล้วจบเลยอันที่2บอกว่าคุ้มครองตลอดอายุและบวกอีก20อันสุดท้ายบอกว่าตลอดอายุและบวกอีก50
ก็ข้อ4เมื่อกี้ที่ปอมตอบไปแล้ว
แต่ปอมพูดผิดครับเพราะปอมบอกว่าพอแสดงออกมาแล้วคุ้มครอง50ปีระหว่างที่เขามีชีวิตแล้วก็บวกอีก50มันไม่ใช่
มันก็คือตลอดชีวิตเขาไม่ใช่หรอแล้วก็บวกอีก50
อย่าเถียงทนายเป็นทนายเหรอ
ปอมพูดผิดจริงๆพี่ถึงทวนบอกว่าให้ปอมพูดใหม่
เอาคะแนนส่วนต่างแบ่งไป
ผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์จะได้รับโทษอย่างไรบ้าง
อ่ะตอบก็ได้
ยายปอมมั่นใจยายปอมตอบ
ข้อ4ค่ะ
มั่นใจเพราะอะไร
เพราะว่าจำตัวเลขได้
คำตอบก็คือข้อ 4ครับถูกต้อง cover เพลงใน YouTube สามารถทำได้หรือไม่จงอธิบาย ทางไว้อะไรได้ครับ
cover เพลงใน YouTube สามารถทำไม่ได้ค่ะ
สามารถทำไม่ได้
สามารถทำไม่ได้
ไม่สามารถทำได้
ไม่สามารถทำได้ค่ะเพราะว่าบน YouTube เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์อยู่เรียกว่า Content ID ถ้า
เขาจะตรวจจับ
ใช่มันจะตรวจจับถ้าสมมติว่าได้ยินทำนองหรือเนื้อเพลงที่มันแบบ คุ้นหูคุ้นอะไรของ AI อย่างเงี้ยค่ะมันจะตรวจจับเจอทันที
ทางนู้นมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็มีนะครับอย่างพวกอย่างคอนเทนต์ react อะไรอย่างเงี้ยอย่างช่องโฮนะครับสระโอฮอนคู่แล้วก็สระอะนะครับอันนี้ก็แบบเอาไปทำ react ได้ก็จริงๆก็ผิดลิขสิทธิ์เขาแต่ว่าหลายๆคลิปเขาก็ประนีประนอมให้เราลงได้แล้วแบ่งยอดค่าใช้จ่ายกับเขาซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองกดเข้า YouTube ของช่อง6นะครับ
ปรับติดลบคะแนน
กำลังจะพูดเลยครับ
ใช่
เนื่องจากว่ามาโฆษณารายการคุณในรายการ ผมก็จะขอหักคะแนนสัก3คะแนน
ไม่ได้
ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกฎของทนายทีนี้เมื่อกี้พี่ชาติบอกเอาไว้แล้วว่า
ทำเหนื่อย
ถ้าเกิดตอบถูกจะได้10คะแนนให้เต็ม10เลยครับ แล้วก็ทีมโฮเมื่อกี้โดนลบไป3คะแนน ถ้าเปิดร้านกาแฟแล้วเปิดเพลงคอคลอในร้านโดยเปิดจาก YouTube จะละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่จงอภิปราย ทีมโฮ
มึงถามเพื่อนก่อนจะกดอ่ะ
15คะแนน
ห้ามขายช่องแล้ว
ผิด จะเปิดคอหรือจะเปิดดังก็คือมันก็คือใช้เพลงเขา ต้องมีการซื้อลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องเพราะว่าเห็นบางร้านกาแฟหรือร้านตามสถานบันเทิงจะเอาเพลงไหนไปเปิดถ้าอยากเปิดอย่างสบายใจก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์จากค่ายนั้นมาเปิดอยู่ดี
ถ้าว่ากันตามหลักความถูกต้องแล้วควรจะขอลิขสิทธิ์ให้ครบถ้วนก่อน ที่จะมาเปิดเพราะว่าอะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นถ้าเราเป็นร้านกาแฟแบบแสนเก๋แต่ว่าเราแบบไม่มีบรรยากาศอะไรคลอเลยอ่ะมันก็จะเป็นร้านกาแฟยมๆแต่สมมติว่าแบบมันมีคือเสียงเพลงเหล่านี้ต่อให้จะมีลิขสิทธิ์ไม่ลิขสิทธิ์นะมันสร้างบรรยากาศแล้วมันอาจจะเพิ่มยอดขายเพิ่มอะไรใดต่างๆนานาได้ มันก็เลยจะมาตกหล่นว่ามันก็ต้องมีลิขสิทธิ์
ตอนแรกก็พูดมาก็คือน้ำไหลไฟดับนี่ไม่มีอะไรเลยจนมาคำเมื่อกี้บอกว่ามันช่วยสร้างบรรยากาศสร้างรายได้เพิ่มได้ผมก็จะแบ่งคะแนนให้คุณสัก2คะแนน ทางนี้ก็ได้ไป
ชนะอยู่เนี่ย
เพราะว่าพูดครบถ้วนหมดแล้ว13คะแนน
อุ้ยเราเป็นยังไงเราเป็นไงเราเป็นไงแล้วโดนลบไป
ตอนนี้เราก็จะรวมคะแนนนะ
ได้สอง
หัวใจเต้น
ได้สองได้สองเมื่อกี้
ผู้ชนะก็คือทีมไว้อะไร
โอ้ยถ้วย350เดี๋ยวซื้อให้ก็ได้พี่มิว
คราวนี้เราขอของขวัญให้พวกเราบ้างได้ไหม ให้เขากดไลค์ subscribe ก่อนให้เขากด subscribe ช่อง
นางแมวป่า
แล้วก็รายการ
นางแมวอ้วนกับทนายชาติพร
นางแมวอ้วน
นางแมววุ่นวาย
วุ่นวายกับทนายชาติพร
แล้วก็อย่าลืม Facebook ทนายชาติพรด้วยนะครับฝาก follow ด้วยวันนี้พวกเราลาไปก่อนด้วยเสียงเพลงจากคุณแกซ่าครับ
สวัสดี ปีใหม่แล้ว
แม่เหมือนโก๊ะน่ะพี่โกโก้เลย
ห่วงแล้วห่วงไง